สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าว ผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดนะคะ กับดิฉัน นางสาวรภาพลุตันเป็นผู้รายงานข่าวอยู่ในขณะนี้ค่ะ เทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการสันนิบาตเทศบาลจังหวัดตาก การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาแม่สอดจัดอบรมโครงการชุมชนปลอดภัยใช้ไฟ PEA ประจำปี 2558 เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ตัดหน้ารถยนต์กระชั้นชิด เป็นเหตุให้คนขับรถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัส เทศบาลนครแม่สอดต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลตำบลพลวงจังหวัดจันทบุรีค่ะ ที่ห้องประชุมเขตพัฒนาเศรษฐกิจระดับตำบลชั้น 2 สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายหน้าที่ให้ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละคร รองนายกเทศมนตรี พร้อมพันตรีธีรยุทธ์วุฒิอัธสาร รองปลัดรักษาการปลัดเทศบาล นำเจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาลนครแม่สอดให้การต้อนรับ คณะศึกษาดูงาน จากเทศบาลตำบลพลวง อำเภอเขาคิชกูฏ จังหวัดจันทบุรี นำโดย นายวันชัย อินคนอน นายกเทศมนตรีตำบลพลวง พร้อมคณะสมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลพลวงจำนวนกว่า 50 คน เดินทางศึกษาดูงานการบริหารจัดการ ความเป็นท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ ก่อนเตรียมความพร้อมก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน การให้ความสำคัญต่อเศรษฐกิจโดยรวม การเป็นพื้นที่ชายแดน ในแนวระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกถึงตะวันตก East West Economic Corridor ที่มีความสำคัญต่อการขับเคลื่อน ให้จังหวัดตากมีความพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียน เทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการสันนิบาตเทศบาลจังหวัดตากค่ะ ที่ห้องประชุมโกเมนชั้น 3 สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายให้ นายบรรเจิดลาวัลย์รัตนากุล รองนายกเทศมนตรี เข้าร่วมคณะกรรมการสันนิบาตเทศบาลจังหวัดตาก โดยมีดร.ชัยณรงค์ มะเดชะ รองนายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลแม่ระมาด ประธานสันนิบาตเทศบาลจังหวัดตาก เป็นประธานในที่ประชุม พร้อมด้วยนายกเทศมนตรีและผู้แทนจากทุกๆเทศบาลของจังหวัดตาก เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียง โดยมีวาระการประชุมว่าด้วยเรื่อง การรายงานการประชุมครั้งที่ผ่านมา เรื่องการดำเนินการในคณะกรรมการสันนิบาตเทศบาลจังหวัดตาก และเรื่องโครงการอบรมสัมมนาและทัศนศึกษาดูงาน การพัฒนาศักยภาพองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อรองรับเขตเศรษฐกิจพิเศษพื้นที่ชายแดนตาก กับการรองรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน AEC โดยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 23 จนถึงวันที่ 26 กันยายน 2558 โดยจะได้เดินทางไปดูงานด้านบทบาทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กับการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนตาก และแนวทางการปฏิรูปองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ณ จังหวัดนนทบุรี และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ท้องถิ่นจังหวัดกาฬสินธุ์นำคณะศึกษาดูงาน โรงเรียนผู้สูงอายุเมืองแม่ปะค่ะ ที่โรงเรียนผู้สูงอายุเมืองแม่ปะวัดใหม่คำมา ตำบลแม่ปะ นายมานพยะเขียว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ พร้อมรองนายก นำพนักงานเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ พร้อมคณะครูนักเรียน โรงเรียนผู้สูงอายุเมืองแม่ปะ ให้การต้อนรับ คณะศึกษาดูงานจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดกาฬสินธุ์นำโดย นายสงกรานต์ มัยวงศ์ ท้องถิ่นจังหวัดกาฬสินธุ์และนายประยงโมกขภา รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมคณะผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์จำนวนกว่า 105 คน เดินทางศึกษาดูงาน การบริหารจัดการความเป็นท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ ก่อนเตรียมความพร้อมก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน การให้ความสำคัญต่อเศรษฐกิจโดยรวม การเป็นพื้นที่ชายแดน ในแนวระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกและตะวันตก East West Economic Corridor ที่มีความสำคัญต่อการขับเคลื่อน ให้จังหวัดตากมีความพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียน ด้วยจังหวัดกาฬสินธุ์โดยการนำของสำนักงานส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดกาฬสินธุ์ได้จัดทำโครงการอบรมการสร้างวิสัยทัศน์ เพื่อเตรียมความพร้อมก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปี 2558 เพื่อศึกษาให้ความรู้ ความเข้าใจในการเตรียมความพร้อม ก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแก่ผู้บริหาร พนักงานตำแหน่งบริหาร และประธานสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งทางคณะศึกษาดูงาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดกาฬสินธุ์จึงได้เดินทางมาศึกษาดูงาน โรงเรียนผู้สูงอายุเมืองแม่ปะ เพื่อนำไปปรับใช้ในการบริหารจัดการหน่วยงานของตนต่อไป อำเภอแม่สอดนำเสนอรายงาน การป้องกันน้ำท่วมเมืองแม่สอด และลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติ สู่แนวทางการแก้ปัญหาที่มีทิศทางจากภาคประชาชนค่ะ ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สอด นายประทีปโพเทียมปลัดอาวุโสอำเภอแม่สอด ได้เป็นประธานในการนำเสนอรายงาน การป้องกันน้ำท่วมเมืองแม่สอด และการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติ สู่แนวทางการแก้ปัญหาที่มีทิศทางจากภาคประชาชน โดยมีนายสุนทรสันธิสิริ ประธานเครือข่าย การจัดการภัยพิบัติโดยชุมชนท้องถิ่นเป็นศูนย์กลาง ข้อมูลที่ได้มาจากชุมชนต่างๆที่ได้รับความเสี่ยงจากภัยพิบัติน้ำท่วม อาทิ ชุมชนบ้านทุ่ง ชุมชนสองแคว ชุมชนจอกจอ ส่วนทางด้านข้อมูลทางวิชาการ สนับสนุนการเตรียมความพร้อม ความเสี่ยงของพื้นที่ การเตรียมการรับมือ โดยรองศาสตราจารย์ดร.สมบัติชื่นชูกลิ่น ที่ปรึกษาด้านวิชาการ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร การจัดระบบการซ้อมแผนการจัดการภัยพิบัติจากสถาบันชุมชนท้องถิ่นพัฒนา การนำเสนอรายงานการป้องกันน้ำท่วมเมืองแม่สอด และลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติ สู่แนวทางแก้ปัญหาที่มีทิศทางจากภาคประชาชนในครั้งนี้ สรุปโดย นางเพลินใจเลิศลัคนาวงศ์ประชาคมแม่สอด เปิดรับฟังความคิดเห็นจากทุกหน่วยงานทั้งหมด 31 หน่วยงานด้วยกัน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาแม่สอดจัดอบรมโครงการ ชุมชนปลอดภัยใช้ไฟ PEA ประจำปี 2558 ค่ะ ที่หอประชุมวิทยาลัยการอาชีพแม่สอด ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาแม่สอด จัดอบรมโครงการ ชุมชนปลอดภัยใช้ไฟ PEA ประจำปี 2558 ให้กับนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพแม่สอด โดยมีนายถนัดกิจ น่วมอิน ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาแม่สอด เป็นประธานเปิดการอบรม และนายพิษณุ อินทรประสิทธิ์ ผู้ช่วยผู้จัดการเป็นผู้กล่าวรายงาน โดยนางธเนศศรีสุข รองผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพแม่สอด กล่าวให้การต้อนรับ พร้อมนำนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพ เข้ารับการอบรมจำนวน 100 คน โครงการชุมชนปลอดภัยใช้ไฟฟ้า PEA ได้รับความร่วมมือจากสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคดำเนินการร่วมกัน โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้า ทั้งในภาวะปกติ และภาวะวิกฤต เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุและการเสียชีวิต จากการใช้ไฟฟ้าของประชาชน ด้วยการฝึกอบรมให้ความรู้แก่ข้าราชการ ประชาชน นักเรียน นักศึกษา และหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาหลาย ๆ ครั้งในอดีต และในช่วงฤดูฝนหลายพื้นที่ของอำเภอแม่สอด มักประสบปัญหาภัยพิบัติจากอุทกภัยทำให้เกิดการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อุบัติเหตุที่เกิดจากการถูกกระแสไฟฟ้าดูด ไฟฟ้าช็อต เนื่องจากการใช้ไฟฟ้าที่ไม่ถูกต้อง อาทิ การไม่มีความรู้ความเข้าใจในการป้องกันกระแสไฟฟ้าดูด กรณีน้ำท่วมขัง การใช้ไฟมากเกินกว่าสายไฟจะรับได้ โดยความรู้เท่าไม่ถึงการ การใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่เสื่อมสภาพ หรือไม่คำนึงถึงความสำคัญในการติดตั้งระบบสายดิน ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้ล้วนเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดความสูญเสีย อีกทั้งทำให้ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการใช้กระแสไฟฟ้ามาก โดยไม่จำเป็นอีกด้วย การจัดกิจกรรมการอบรมดังกล่าว เป็นการทำให้เกิดความปลอดภัย และรู้คุณค่าในการใช้กระแสไฟฟ้า แก่ผู้เข้าร่วมรับการอบรม และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของหน่วยงานที่เข้าร่วมการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ตัดหน้ารถยนต์อย่างกระชั้นชิด เป็นเหตุให้คนขับรถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรพบพระได้รับแจ้ง มีอุบัติเหตุรถชนกัน จึงนำกำลังไปตรวจสอบ พร้อมหน่วยกู้ภัยพายัพ ที่เกิดเหตุบริเวณหลักกิโลเมตรที่ 32 บนถนนสายแม่สอดถึงอุ้มผางหมู่ที่ 7 บ้านดอนเจดี ตำบลช่องแคบ อำเภอพบพระ พบผู้บาดเจ็บเป็นชายชาวเมียนมา สภาพนอนคว่ำหน้าอยู่ข้างถนน อาการสาหัส หน่วยกู้ภัยต้องช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้น และรีบนำผู้ได้รับบาดเจ็บ ส่งโรงพยาบาลพบพระ ใกล้กันนั้นมีรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าสีม่วง หมายเลขทะเบียน ชช้าง 6875 ตาก ของนายทูเล อายุ 25 ปี ที่ได้รับบาดเจ็บและห่างออกไป 150 เมตร พบรถยนต์กระบะยี่ห้อ นิสสันสีบรอนซ์หมายเลขทะเบียนทอถุงสอศาลา 9150 กรุงเทพมหานคร สภาพด้านหน้ารถยุบ จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่า นายเล่ง มั่นพัฒนาการ อายุ 32 ปีอยู่บ้านเลขที่ 9/1 หมู่ที่ 9 บ้านอุ้มเปี้ยม ตำบลคีรีราช อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ผู้ขับขี่รถยนต์ให้การว่า ตนและเพื่อนที่นั่งมาด้วยกัน 3 คน เสร็จจากไปทำธุระที่อำเภอแม่สอด และกำลังเดินทางไปอุ้มเปี้ยม พอมาถึงที่เกิดเหตุ ได้มีรถจักรยานยนต์ของนายทุเล ขับออกมาจากซอยข้างทาง ตัดหน้ารถของตนกระทันหัน จึงทำให้ตนบังคับรถไม่อยู่ วิ่งข้ามเลนไปยังฝั่งขวาของถนน และด้วยความเร็วสูงที่ตนขับมาทำให้ลากร่างของนายทูเลกับรถจักรยานยนต์ไปไกลถึง 100 เมตร เป็นเหตุให้นายทูเลได้รับบาดเจ็บอาการสาหัส เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ทำการควบคุมตัวนายเล่งคู่กรณีไว้ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวในช่วงนี้กันแล้วนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวกันได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา 21 นาฬิกาค่ะ สามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอด ดิฉัน นางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ